ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอเย่นยันเซิร์กไม่ย้ายตลาดเดือนมกราคม วินเซนโซ โมราบิโต เอเย่นของโจชัว เซิร์กซียืนยันว่านักเตะในความดูแลจะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับความยากลำบากในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และการเปลี่ยนโค้ชจากเอริค เทน ฮากมาเป็นรูเบน อาโมริมทำให้สื่อยิ่งคาดการณ์เรื่องกลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้งโดยมีข่าวกับยูเวนตุสและล่าสุดกับนาโปลีที่แสดงความสนใจ อย่างไรก็ตามทางโมราบิโตยืนยันว่าเซิร์กซีจะไม่ย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาว ไม่ว่าจะเป็นแบบยืมตัวหรือขายขาดก็ตาม ผมขอไม่พูดถึงเรื่องเซิร์กซีกับนาโปลีในเดือนมกราคม ผู้เล่นในระดับนี้แทบจะไม่ย้ายออกจากทีมกันเมื่อการแข่งขันฟุตบอลลีกดำเนินอยู่ โมราบิโตกล่าวกับเรดิโอมาเต้ เขาเพิ่งมาร่วมทีมยูไนเต็ดและความยากลำบากในการปรับตัวทางด้านแท็กติกของเขาถือเป็นเรื่องปกติในช่วงเวลานี้ ในวงการฟุตบอลอิตาลีเมื่อนักเตะไม่คุ้นเคยกับระบบบางระบบ ไม่แปลกที่เขาอาจจะเจอกับช่วงยากลำบากในช่วงแรก สำหรับเซิร์กซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความตั้งใจที่ขายเขาหรือแม้กระทั่งปล่อยยืมตัว ในพวกเขาจะต้องหาคนมาแทนอีก และนั่นอาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเพื่อหาคนมาแทน ผีอย่าช้า บาซ่าสนคาเรลัสเติมขุมกำลังแบ็กซ้าย บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวให้ความสนใจอัลบาโลคาเรลัสแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากเบนฟิก้า อดีตลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีม อัลบาโลคาเรลัสหรือที่บ้านเรามักจะคุ้นชื่อกันว่าอัลบาโลเฟร์นันเดสกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้ หลังย้ายจากแมนยูไนเต็ดไปร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คาเรลัสกลายเป็นข่าวได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดที่จะดึงตัวกลับไปแต่จากรายงานล่าสุดดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ใช่ทีมเดียวที่ให้ความสนใจซะแล้ว หลังบาร์เซโลนากลายเป็นสโมสรล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงตามรายงานจากสปอร์ต บาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจฟูลแบ็กรายนี้และอาจพยายามแนบอันซูฟาติไปในข้อเสนอแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่น ในขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งแบ็กซ้าย เนื่องจากลุคชอว์ยังคงไม่สามารถลงสนามให้กับทีมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เรเน่เร้าผียอมขาดทุนเลหลังอันโตนี่ เรเน่มิเลสตินอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำให้ปีศาจแดงยอมกัดฟันปล่อยอันโตนี่ปีกเบเบเลตไปแบบขาดทุนในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ ปีกชาวบราซิเลียนยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และดูเหมือนจะไม่เหมาะกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ อดีตปีกของอาแจ็คได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และลงเล่นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในเกมยูโรปาลีกที่เอาชนะโบโดกลิมไปเมื่อหกวันก่อน แต่เขาไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นตัวเลือกแรกภายใต้การคุมทีมของอโมริมเลย และสโมสรก็เปิดรับข้อเสนอต่างๆในการปล่อยตัวเขาออกจากทีมเช่นกัน อย่างไรก็ตามอันโตนี่ยังเหลือสัญญาอีก สิบแปด เดือนพร้อมรับค่าเหนื่อยในอัตรา สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวอาจทำให้ความสนใจจากสโมสรอื่นลดลง ทางด้านมิเรนสตีนซึ่งเคยร่วมงานกับยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานถึง หก ฤดูกาลในช่วงปลายยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องตัดสินใจยอมขาดทุนกับอันโตนี่ในเดือนมกราคม เพราะผมไม่คิดว่าเขาจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำในสิ่งที่รูเบน อาโมริมต้องการได้ ผมรู้สึกว่ามันยากที่เห็นว่าเขาจะเข้ากับทีมนี้ได้อย่างไร ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในการย้ายทีมที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักเตะที่มาจากลีกดัตช์ซึ่งผมรู้จักเป็นอย่างดี โดยที่คุณสามารถคว้าชัยชนะได้ เจ็ด นัดจาก สิบ นัด โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยยากอะไรเลย แต่ในพรีเมียร์ลีกคุณต้องทำผลงานให้ได้อย่างยอดเยี่ยมเท่านั้นในทุกเกมที่คุณลงสนาม มิลเลนสตีนยังชี้ด้วยว่าบุคลิกของอันโตนี่อาจทำให้เพื่อนร่วมทีมเกิดอาการไม่พอใจได้ แม้จะไม่ได้ยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็ตาม ผมคิดว่าสิ่งที่ขัดขวางอันโตนี่มากที่สุดคือบุคลิกของเขาเอง เขามีลักษณะเฉพาะบางอย่างที่ไม่เข้ากับผู้เล่นคนอื่นๆ นอกจากนั้นแล้วเขายังขาดประสิทธิภาพในฐานะนักเตะอีกด้วย เขาเป็นนักเตะที่คาดเดาได้ค่อนข้างง่ายในจังหวะที่เขาต้องการตัดเข้าในด้วยเท้าซ้าย เราแทบไม่เห็นแอสซิสต์สวยๆหรือการสร้างโอกาสดีๆจากเขา และผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นเขาเล่นในบทบาทอื่นภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ เคย หนึ่งร้อย ล้าน เมลเผยผีพร้อมขายแรด สี่สิบ ล้านปอนด์ เดลิเมลสื่อผู้ดีรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อปล่อยมาคัส แรชฟอร์ด ลดลงจาก สอง ซีซั่นก่อนซึ่งประเมินไว้ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ แต่คาดว่าจะยังไม่มีทีมยื่นซื้อในเดือนมกราคมนี้ ย้อนไปปี สองพันยี่สิบสาม เอริค เทน ฮากคุมปีศาจแดงซีซั่นแรกช่วยแรชฟอร์ดมีผลงานดีที่สุดตั้งแต่เริ่มอาชีพ โดยกดไป สามสิบ ตุงจาก ห้าสิบหก นัดทุกรายการจนปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นข่าวสนใจตัว ล่าสุดรายงานกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดเผยแมนยูไนเต็ดตั้งราคาของแรชฟอร์ดไว้ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้พร้อมรับฟังข้อเสนอด้วยจำนวนที่ลดลงเกินกว่าครึ่ง แนวรุกอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดยปรากฏค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดผู้ปลุกปั้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุทีมดังแมนเชสเตอร์กำลังเจอความกดดันในการขายผู้เล่นเพื่อหาทุนเสริมทัพให้เฮดโค้ชใหม่รูเบน อาโมริม ภายใต้กฎการเงินและแรชฟอร์ดกลายเป็นตัวเต็งต้องไป กฎการเงินพรีเมียร์ลีกกำหนดให้ดีลขายผู้เล่นที่ปั้นจากอะคาเดมี่นับเป็นกำไรของสโมสรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยูไนเต็ดก็ไม่ต้องการขายลูกหม้อรายอื่นอย่างค็อบบี้ ไมนูกับอาเลโด การ์นาโช แรชฟอร์ดเข้าเป็นเด็กฝึกยูไนเต็ดมาตั้งแต่ เจ็ด ขวบ ฤดูกาลนี้ลงสนามให้ทีมไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดทุกรายการทำ เจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ ขณะที่ต้นสังกัดจมอันดับ สิบสาม พรีเมียร์ลีก นอกจากฟอร์มในสนามและกฎการเงินแล้ว เดอะเทเลกราฟสื่ออีกสำนักรายงานไว้ด้วยว่าความประพฤตินอกสนามของแรชฟอร์ดคืออีกหนึ่งปัจจัยที่สโมสรกังวลจนพิจารณาขายออก แมนยูไม่รีบหาผอ.กีฬาแทนที่แอชเวิร์ธสื่ออังกฤษระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เร่งเสาะหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แม้เพิ่งแยกทางกับแดนแอชเวิร์ธ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแยกทางแดนแอชเวิร์ธที่เพิ่งทำงานร่วมกันได้เพียงห้าเดือนโดยก่อนหน้านั้นปีศาจแดงพยายามอย่างหนักในการดึงตัวมาจากนิวคาสเซิลณตอนนี้สโมสรดังจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องเดินหน้าต่อไปและปล่อยเรื่องดังกล่าวให้เป็นอดีตกระนั้นทีมทอล์กเผยว่าผีแดงจะไม่เร่งรีบมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในเร็วๆนี้สาเหตุหลักมาจากฝ่ายบริหารของสโมสรมั่นใจในศักยภาพของทีมงานที่มีอยู่และเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถมากพอในการจัดการเรื่องนี้สอดคล้องกับรายงานของเดอะไทม์ที่ระบุตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาว่าปีศาจแดงพร้อมให้เจสันวิลคอกดูแลเรื่องดังกล่าวชั่วคราวในระหว่างที่สโมสรกำลังเสาะหาคนที่เหมาะสม แม้ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมใกล้จะมาถึงในเร็วๆนี้แต่สื่ออังกฤษมองว่าการทำธุรกรรมของผีแดงน่าจะเป็นนักเตะขาออกมากกว่าขาเข้า ไม่ใช่แค่แรชฟอร์ด คาร่าแนะแมนยูควรโละบรูโน่ด้วยเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังคนดังแสดงความเห็นว่านอกจากมาคัสแรชฟอร์ดแล้วนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมด้วย ตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่าแมนยูไนเต็ดกำลังคิดที่ปล่อยแรชฟอร์ดออกจากทีมหลังจากผลงานโดยรวมของเขาในช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าน่าผิดหวังขณะที่รูเบนอาโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ก็จำเป็นต้องสร้างทีมของตัวเองขึ้นมา คาราเกอร์กล่าวผ่านคอลัมน์ในเดอะเทเลกราฟสื่อของอังกฤษว่าสถานการณ์ของบรูโน่แฟร์นันด์ก็เข้าข่ายกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นกันแน่นอนว่าเขาไม่เหมือนกับแรชฟอร์ดเพราะว่าแฟร์นันด์คือหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดของยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่ยากลำบากและเล่นได้ดีกว่าหลายๆคนในช่วงที่เขาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาอายุสามสิบปีแล้วและการโละเขาเพื่อเพิ่มเงินทุนก็อาจจะมีประโยชน์ผมรู้สึกอยู่เสมอว่าแฟร์นันด์เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่ใช่นักเตะชั้นยอดเขาสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้งก็จริงแต่ก็มักจะขาดวินัยที่ดีทั้งตอนที่ได้ครองบอลและตอนที่ไม่ได้ครองบอลซึ่งมันทำให้ยูไนเต็ดเล่นเกมรับให้เป็นระบบได้ยากเพราะเขาวิ่งไล่บอลไปทั่วสนามแฟนบอลอาจจะมองว่ามันเป็นความทุ่มเทที่ยอดเยี่ยมแต่คนเป็นกุนซือคงจะหัวเสียจนแทบกระชากผมหลุดออกจากหัวเลยก็ได้ เผยป๋าเข้าถกผีรักษาสิทธิ์ตั๋วปีครอบครัวบัสบี้ มีรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้องเข้ามา take action เพื่อทำให้แน่ใจว่าครอบครัวของเซอร์แมตต์บัสบี้ตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงได้รับตั๋วเข้าชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดท่ามกลางการนโยบายตัดค่าใช้จ่ายภายใต้การบริหารของอินีออสเซอร์แมตต์บัสบี้ถือเป็นปูชนียบุคคลของยูไนเต็ดโดยเขาคุมทีมระหว่างปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า และคว้าแชมป์รายการสำคัญได้ สิบสาม รายการก่อนจะเสียชีวิตไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ภายหลังการเสียชีวิตของบัสบี้ครอบครัวของเขายังคงได้รับตั๋วปีในการเข้าชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาโดยตลอดครอบครัวบัสบี้จะได้นั่งบนอัฒจันทร์เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและมีสิทธิ์เข้าใช้เล้าโดยสโมสรพยายามที่จะรักษาความเชื่อมโยงกับอดีตของพวกเขาเอาไว้ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนเจ้าของไปเป็น อิเนออส และเซอร์จิม แรดคลิฟในเดือนกุมภาพันธ์ โดยการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้สิทธิพิเศษดังกล่าวถูกยกเลิกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตามรายงานของ Daily Mail ระบุว่าเฟอร์กูสันรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องพูดคุยกับโอมาเบลาดา ซี อี โอ คนใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าครอบครัวบัสบี้จะยังได้รับตัวเข้าชมเกม ก่อนจะประสบความสำเร็จโดยยูไนเต็ดได้จัดหาที่นั่งใหม่ให้กับพวกเขา แอคชั่นล่าสุดของป๋าทำให้อินเนออสรอดพ้นจากการก่อข้อผิดพลาดจากนโยบายของพวกเขาเอง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะออกนโยบายทำร้ายตัวเองมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ